สวัสดีครับมาแล้วครับใครๆก็เข้าครัวแล้วผมโป้งนะครับวันนี้เมนูเด็ดที่ผมเตรียมมาให้นะจะบอกว่าเขาติดหนึ่งในร้อยอันดับนะครับอันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแต่ว่าเป็น หนึ่งในหนึ่งร้อยเมนูที่ The Sun เขาบอกว่าต้องกินให้ได้ก่อนตายผมกำลังพูดถึง Gumbo นะครับ Gumbo เป็นอาหารที่ เป็นอาหารท้องถิ่นชนิดหนึ่งนะฮะของคนอเมริกันนะฮะแถบตอนใต้นะแถบลุยเซียนานะครับผมมีลักษณะเป็นคล้ายๆสตูหรือว่าซุปนะฮะก็ว่าไปแต่ว่ามันออกเป็นสตูมากกว่านะฮะทำง่ายๆนะฮะวันนี้เมนูของเรา rustic Gumbo ส่วนผสมตามนี้เลย โอเคครับเยอะแยะมากมายแต่จริงๆแล้วถึงเวลาทำก็ไม่เท่าไหร่หรอกคุณผู้ชมอย่างแรกเลยเริ่มที่หอมใหญ่นะครับมะเขือเทศผมใช้มะเขือเทศเนื้อนะ texture จะได้กรุบกรอบนะครับแล้วก็มีความหวานด้วย กระเทียมนะครับอันนี้ตัวไฮไลท์ฮะขาดไม่ได้สองสิ่งที่ใน Gumbo เขาจะต้องมีนะฮะก็คือ okra นะฮะหรือว่ากระเจี๊ยบนะครับแล้วก็เป็น rustic sausage นะครับเป็นคล้ายๆไส้กรอกแบบบ้านๆนะฮะเขาจะเรียกว่า farmer sausage นะครับแล้วก็อันนี้ตัวเพิ่มกลิ่นหอมนะฮะคือเบคอนนะเนี่ยผมเลือกใช้ลักดงเลยเอาผัดไปด้วยกันนะฮะมี celery นะครับ bell pepper เราเลือกใช้ bell pepper เขียวนะฮะจะได้มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวขับความหอมของจานนี้มีไทม์นะครับแล้วก็ bay leaf นะฮะที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็เป็นแบบอย่างที่บอกครับแบบ rustic นะ rustic บอกบ่งบอกว่ามันเป็นแนวแบบบ้านๆทำได้ง่ายๆนะครับทีนี้ใน Gumbo เนี่ยเขาจะมีหลักๆเนี่ยเขาจะมีเท่านี้แหละแต่ว่าในจานคลาสสิกที่เขาชอบเพิ่มกันนั้นโดยโดยมากจะมีพวกกุ้งปูแต่อันนี้ผมจะใช้พวก mix seafood นะอันนี้เราเล่นจาก freezer เลยนะเจอในตู้ก็เอามาแจมเลยนะครับ เครื่องเทศนะครับผมใช้เป็น smoke paprika นะฮะหรือว่าถ้าแบบ original style ของเขาที่ลุยเซียนาเนี่ยเขาจะมีเครื่องเทศที่เรียกว่าเป็น gumbo spice นะครับก็อันนั้นบ้านเราน่าจะหายากอยู่ก็เอาไอ้เจ้าเนี่ยแทนไปก่อนนะครับ Worcester sauce นะครับเนี่ยต้องมีนะครับเป็นซอสเปรี้ยวที่เอาไว้ทานกับไก่งวงนะฮะก็จะเพิ่มกลิ่นเป็นสไตล์อเมริกันด้วยนะครับแล้วก็ เป็นมะเขือเทศสับแต่ว่าอันเนี้ยผมทีเด็ดของผมผมเปลี่ยนมาใช้เป็นซาลซ่าเลยเพิ่มกลิ่นให้มันหอมแบบเป็นสไตล์ส่วนตัวนิดนึงนะฮะแล้วก็แน่นอนว่ามันเป็นสตูมันต้องมีน้ำนะฮะเป็นน้ำนี่จริงๆเลือกใช้เป็นน้ำสต๊อกไก่ก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมใช้เป็นน้ำเนี่ยแหละนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสเอาหรือว่าคุณจะใช้ซุปไก่ก้อนอะไรเพิ่มเติมทีหลังก็แล้วแต่เอาผมลืมตัวหนึ่งฮะทาบาสโกอันนี้ก็เพิ่ม ขับความเปรี้ยวเผ็ดให้สตูจานนี้ของเรามีเสน่ห์ สำหรับอัตราส่วนส่วนผสมนะครับเข้าไปดูใน foodtravel dot ที วี นะครับรายละเอียดจะบอกคุณอยู่ในนั้นตอนนี้เริ่มกันเลยมา เอาละครับตอนนี้ผมจะวอร์มกระทะนะตั้งให้ร้อนมันก่อนเลยคุณผู้ชมแล้วผมก็จะ มาเล่นเจ้าเบคอนผมนะฮะหั่น บางๆหน่อยนะฮะเจ้าลักดงคือไม่ต้องถึงกับบางมากนะฮะลักดงเนี่ยเขาจะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีกลิ่น smoke ติดมาด้วยดังนั้นมันก็จะหอมดีนะครับแล้วก็ตัว มันของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแต่ที่เด็ดก็คืออะไรรู้ไหม กลิ่นหอมเฉพาะตัวเขาเนี่ยแหละผมโยนลงกระทะเลยผมเลือกใช้กระทะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับเพราะจานนี้ออกเป็นสตูนะฮะก็เลยใช้เป็นกระทะใหญ่ก้นลึกนะฮะหรือจริงๆแล้วจะใช้เป็น saucepan ก็ได้นะฮะหรือว่าหม้อมีหูอ่ะบ้านเราจะเรียกหม้อมีหูแต่ว่าภาษาอาหารสากลเขาจะเรียก saucepan อันนี้ผมจะปล่อยไปเลยนะจะลงมะกอกนิดหน่อย นะครับให้เขาขับเจ้า น้ำมันกลิ่นหอมๆของเขาออกมารีไฟฮะใช้ไฟอ่อนทีนี้ผมจะมา Farmer sausage นะครับก็ผมจะหั่นเป็นสไลด์หน้าตัดใหญ่ๆนิดนึงนะจะได้ เวลาเสิร์ฟจะได้เห็นชัดๆนะครับ ประมาณนี้ เอาแล้วครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ ต่อเนื่องลงไป หลังจาก เจ้าเบคอนเนี่ยนะฮะ ให้เบคอนขึ้นสีก่อนอ่ะทีนี้เรา เตรียม สิ่งอย่างอื่นต่อเนื่องกันไปเลย นะครับหอมใหญ่นะฮะ หั่นเล็กหน่อยก็ดีนะเวลาทานมันก็จะ ได้ texture ที่ texture หรือว่ารสสัมผัสที่มัน นุ่มๆหน่อยนะครับถ้าใหญ่เกินไปบางทีเดี๋ยวกลิ่นของหอมมันยังแสบบาดอยู่ มันก็จะ เสียอรรถรสซะนะครับ อ่ะมันก็หั่นไปเรื่อยๆ นะผมจะ ผัดนะฮะหรือว่าโซเต้เจ้าเบคอนเนี่ยให้เขา ให้เขาแห้งลงอ่ะนะครับให้เขาคายแฟตของเขาออกมาแล้วก็จะได้กลิ่นหอมๆเนี่ยตอนนี้ในสตูหอมมากเลยนะฮะตากล้องผมกลืนน้ำลายเอื้อกนะ แล้วก็ฟุ้งมากนะฮะอันนี้เราทำอาหารกันอยู่บนดอยแม่สลองนะฮะ <laughs> พูดไปเรื่อยอ่ะให้เขาขึ้นสีมากกว่านี้ พอสีขึ้น รสชาติก็มานะฮะอันนี้ถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อ โอเค ฟึบก็ให้ ระวังนะฮะอย่าให้เขาไหม้นะฮะเวลาควันขึ้นชักเยอะเนี่ยให้สังเกตไว้ก่อนเฮ้ยไหม้หรือเปล่าอะไรนะฮะเพราะว่าในตัวเบคอนเนี่ยเขา ผ่านการ บ่มมาบางทีพวกเกลือนะฮะหรือบางที่เขาอาจจะมีน้ำตาลติดมาหน่อยด้วยมันจะทำให้ไหม้ได้นะฮะ โอเค ตอนนี้ เบคอนสีสวยผมจะลง ซอสเซจลงไปเลย นะครับอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัว ในในสไตล์อาหารฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะ เอาเป็นหน้าก่อนพวกเนื้อสัตว์หรือว่าซอสเซจหรืออะไรก็ตามนะฮะเขาจะให้ขึ้นสีก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเขาพักขึ้นมานะครับพอสีขึ้นเอาพักแล้วเดี๋ยวเราเอาผักลงผัดต่อแล้วเดี๋ยวมาดูกัน เอาละฮะดูฮะสีสันสวยงามเอาขึ้นพักเลยนะครับกระทะใบเดิมนะฮะที่มีเจ้า น้ำมันเบคอนอยู่นะผมจะ ลงหอมของผม ลงไปผัดเลยนะครับ ยุ่มลงไปเลย ผัดหอมก่อนนะฮะแล้วค่อยตามด้วยกระเทียมนะถ้าลงกระเทียมก่อนหอมนะฮะผลที่เกิดก็คือคุณจะไหม้แล้วคุณต้องต้องเตรียม วัตถุดิบใหม่ฮะเสียเวลานะครับผมจะลง ไทม์กับ bay leaf ลงไปด้วยเลย นะครับปึ๊บปึ๊บ เขาให้ผมลงทั้งก้านเลยฮะเวลาเอาออกมันเอาออกง่ายคุณผู้ชม ผัดไป อืม ใช้กระทะใหญ่อันนี้ทำสตูมันก็ง่ายดีนะ โอเคหอมมากฮะอืมเราจะผัดหอมให้นิ่ม ด้วยไฟปานกลางฮะไม่ต้องแรงมาก แต่ถ้าคุณจะใช้ไฟแรงยังไงคุณก็ต้องระวังไฟนิดนึงนะ เพราะว่าหอมมันจะไหม้เอา โอเคระหว่างรอนะครับเดี๋ยวผมมีกระเทียม กับเซเลอรี่ที่จะผัดต่อจากหอมนะครับผมจะผัดให้หอมเขานิ่มก่อนนี่คือเทคนิคเลยสำคัญมากว่าเราต้องผัดให้หอมนิ่มนะครับเขาคายน้ำออกมารสชาติเขาก็จะอมหวานนะครับ ก็ ขั้นตอนนี้เขาจะเรียกว่า sweat นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณอ่านในพวก textbook นะ cookbook เขาก็จะเขียนอย่างนั้นนะก็จะได้เข้าใจอ่ะทีนี้เรามาต่อเนื่องกันที่ วัตถุดิบอื่นนะครับผมจะ ใช้ bell pepper เอาสัก นิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะมากนะครับเอาให้พอได้กลิ่นหอมๆนะครับเพราะ bell pepper เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวแบบสไตล์ลาตินลาตินหน่อยอันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ อ่าอย่าลืมดูหอมของคุณด้วยนะฮะเอาให้หอมนิ่มก่อนนะค่อยลงกระเทียม เพราะกระเทียมมันจะพาหอมไหม้ไปด้วยถ้าคุณลงพร้อมกัน นะครับอย่างที่บอกครับจานนี้นะมันถือกำเนิดมาแถบตอนใต้ของ เอ่อ สหรัฐนะฮะแถบลุยเซียนาอะไรพวกนี้นะแล้วก็บางที่ก็ว่านิวออร์ลีนก็ว่ากันไปแต่ว่า เขาก็จะมีพื้นเพจริงๆเหมือนกับแอบมาจากฝรั่งเศสด้วยเพราะว่าสตูจานนี้เนี่ย บางกระแสเขาก็บอกมันมีอิทธิพลมาจากบุยาเบสนะฮะก็จะสังเกตง่ายๆว่าการที่เขามี เอ่อเรียกว่าอะไรอะ ซีฟู้ดอยู่ในนั้นด้วยนะก็ว่ากันไปแต่หลักๆแล้วเนี่ยก็ถือเป็นจานที่ค่อนข้างจะมีความเป็น เฉพาะตัวนะครับแล้วก็ มีเสน่ห์มากๆ จานหนึ่งเรียกว่าเป็น จาน บ้านๆเห็นปะตรงนี้นะโอเค จานบ้านๆของ ฝั่งมะกันเขาเลยทีเดียว นะครับพวกคุณย่าคุณยายคุณแม่อะไรเงี้ยเขาจะทำให้ลูกกินเหมือนบ้านเราแม่ต้องผัดกะเพราทำน้ำพริกปลาทูของเขาก็จะตัวนี้แหละครับ ตอนนี้ผมจะลง กระเทียมแล้ว โอเค ปึ๊บกระเทียมลงไปเลยนะฮะผมจะลงพร้อม celery นะครับผมใช้มีดช่วยดีกว่าอ่า ใช้มีดกรอบลงไปแต่ว่าตอนรวบระวังมือนิดนึงนะ แล้ว bell pepper ฮะ ลงไปเลย bell เขียว แอบลงเกลือนิดนึงครับ ให้เขาคายน้ำออก ได้คลุกเคล้าเข้ากันไป อือฮึ ผมจะเอาไส้ออกนะฮะเอาแต่ เนื้อเนื้อเท่านั้นผมหรี่ไฟหน่อยเดี๋ยวไหม้ ไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยว ผมต่อเนื่องเลยดีกว่าส่วนอื่นที่เอาลงได้เลยผมจะเอาลงไปเลยอย่างเช่นเจ้า ซาลซ่านะลงไปเลย ตอนนี้นะผมก็จะลง อ๋อลืมลงเจ้านี่ฮะ บรรดาซีฟู้ดทั้งหลายครับลวกมาเรียบร้อยแล้วลงไปเลย ผัดให้เข้ากัน นะฮะ นี่เร่งไฟได้เลย ผมจะลง Worcester sauce นะครับหรือว่าซอสไก่งวง ประมาณสองช้อนโต๊ะลงไปเลย ทาบาสโก้ครับ สาดลงไป โฟกัสได้ปะ ตัวมันจะอมเปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับหลังจากนั้น นี่เลยไอ้ที่เราผัดไว้ข้างต้นฮะ sausage กับ เบคอน จานนี้จริงๆแล้วเวลาทำนะครับเอาไปเพิ่มสเกลให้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 สัดส่วนมันเยอะๆหน่อยก็ได้นะเวลาทำทีหนึ่งก็จะได้กินได้ทั้งวันเพราะว่าเวลาเขาเสิร์ฟจานนี้เขาเสิร์ฟพร้อมข้าวนะเออแปลกดีไหม ฟังดู ไม่น่าเชื่อเออฝรั่ง คนอเมริกันกินข้าวอ่าลงไปเลยครับมะเขือเทศ อ่ะนี่ผมเร่งไฟ ผัดมาด้วยกัน ให้มัน ขึ้นสีนะครับผมจะเริ่ม ลงพาปริก้าครับ เยอะๆฮะ ผมใช้ smoked paprika นะกลิ่นตึบแน่นอนอร่อย นะฮะผัดให้มัน หอมเข้ากัน นะครับ จริงๆจะเพิ่มน้ำมันมะกอกหน่อยได้นะครับให้มีความหอมนะแล้วก็ เออเขาเรียกว่า เวลาผัดมันก็ได้หล่อลื่นได้มากกว่านี้แต่ว่า ลดน้ำมันได้หน่อยมันก็ดีเนาะ ก็เลยไม่ใส่ จะลง น้ำลงไปเลยนะครับแล้วก็จะเป็นน้ำสต๊อกไก่ไปเลยก็ได้นะคุณผู้ชม แล้วก็ลงซุปไก่เอา ถ้าลงน้ำมาหรือลงซุปไก่เอาก็ได้แต่ผมเอาประมาณนี้พอนะครับเดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวไว้ให้ให้เขารสชาติเข้มข้นกว่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวตอนใกล้ๆเสร็จเดี๋ยวผมจะลงโอกราหรือว่ากระเจี๊ยบ เท่านี้เองง่ายๆปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเดี๋ยวพอได้ที่แล้วเรามาดูสารรูปกัน <laughs> จ้ะเท่านี้แหละ โอเคครับงวดเดือดผมจะลง โอกรานะฮะหรือว่า กระเจี๊ยบลงไปเลย คนให้เข้ากันนะฮะเพราะว่ากระเจี๊ยบที่เราลงนี่มันใช้ เสิร์ฟสดได้ดังนั้นพอลงปุ๊บผมปิดไฟเลยแล้วก็จัดจานกัน โอเคครับเตรียมจานพร้อม Gumbo เราก็พร้อมแล้วฮะ ลงจานเลยครับสตู นะฮะเป็น สตูจานคลาสสิกจากลุยเซียนานะฮะอย่าลืมก่อนเสิร์ฟอย่าลืมเอาไทม์กับ bay leaf ออกก่อนนะครับ ผมเอาออกไปหมดหรือยังผมคิดว่าหมดแล้ว เอาละ อือ อ่า ดูดีใช้ได้ นะครับก็จะเป็น ส่วนผสม ของ ไส้กรอก นะครับแล้วก็ตัว โอกรานะฮะหรือว่า กระเจี๊ยบนั่นเองผมชอบติดเรียกโอกราก่อนกระเจี๊ยบเลยเลยผมชอบชื่อมันน่ารักดีนะฮะ จะว่าไปจริงๆชื่อ Gumbo เนี่ยมัน ฟังดูคล้ายๆเป็น เกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นนะเออก็แปลกไปอีกแบบ นะฮะวางให้มันดูมี texture หน่อย ผมจะโรยหน้าด้วย ต้นหอมเขียวนะครับจริงๆจานนี้นะเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยเหาะอย่าบอกใครนะฮะ พริกไทยหน่อยข้างบน อืมเอาให้มันเลอะเทะ นี่แหละสไตล์ผม มันมากรอบนิดนึงฟึบ จบเรียบร้อย Gumbo ของดีจากลุยเซียนาลองทำดูฮะง่ายมาก FoodTravel ดอท ที วี มีสูตรดีๆเด็ดๆรออยู่ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกันครับ